สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ SolaZ นะครับผมเซิร์ฟก็จะเป็นแนวเขาเรียกว่าอะไรก็เลย PVP นะครับอันนี้ผมก็จะให้ดูเป็น ของโปรโมชั่นก่อนเลยนะครับนี่นะ โปรโมชั่นนะครับจะเป็นพวก เซต 6.8 นะครับนี่นะเติม 50 จะได้เซต 6.8 แล้วก็ GC 1,500 นะครับผม กระเป๋า 70 ช่องกล่องสุ่มแดง 10 กล่องนะครับผมแล้วก็ 150 เนี่ยจะเพิ่มเติมมาเป็น SVD ASUS 1 กระบอกนะครับแล้วก็ถ้าเป็น 300 จะเป็นเซต 7.5 นะครับผมนี่นะตามภาพที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับเป็นเซตเหลืองๆนี่นะแล้วก็จะเพิ่มกล่องรุ้งมาอีก 20 กล่องนะครับกล่อง RGB นะครับผมโอเค ส่วนเซตพันจะเป็นเซต <coughs> ฟ้าตามภาพนะครับเซตฉลามนะครับผม1เซตนะครับแล้วก็จะได้เป็นตัวละครกล่องสุ่มตัวละครนะครับอีก 3 กล่องนะครับผมแล้วก็ชื่อสี RGB 1 สิทธิ์นะเติม 500 ก็จะได้เหมือนกันนะครับกล่องสุ่มตัวละครแต่ได้แค่กล่องเดียวนะครับตัวละครก็จะเป็นพวกตัวละครวิ่งไวนะครับผมแล้วก็ถ้าเติม 150 ขึ้นไปจะได้กล่องสุ่มตู้ด้วยนะครับเป็น กล่องสุ่มตู้อย่างละ1กล่องกับชื่อไทย1สิทธิ์นะครับโอเคโปรโมชั่นก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีของฟาร์มด้วยนะครับนี่นะสามารถหาฟาร์มได้นะครับจะมีตั้งแต่เซตเลเวล6เอ้ยขออภัยตั้งแต่เลเวล 5.5 ถึงเลเวล 6 นะครับแล้วก็กระเป๋า 40 สล็อตกับกระเป๋า 65 สล็อตนะครับนี่นะแล้วก็จะมีเป็น ในส่วนของกิจกรรมนะครับฟาร์มเพชรแลกตัวละครนะครับนี่นะสามารถฟาร์มอัญมณีเพชรอันนี้นะครับที่มัน drop จากบอสเพื่อแลกตัวละครวิ่งไว 10% ได้นะครับกดตัว P นะเพื่อแลกนะครับในเกมนะครับผมแล้วก็มีของ craft อีกนะครับนี่นะกดตัว P craft ได้เลยนะครับเป็นกล่องสุ่ม Random V1 นะครับก็จะเป็นเซตตามภาพที่เพื่อนๆนะครับที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับอยู่ในกล่องไปสุ่มเอานะแล้วก็ กิจกรรมอะไรมีอีกไหมว่าขอดูให้มันครบก่อนนะ ไม่มีแล้วครับจะเป็นในส่วนของด้านเติมนะครับเติมสะสมนะครับก็จะได้เป็น AR 1,500นะครับเริ่มที่ 1,500นะสะสมแล้วก็ 3,000 กับ 4,500 จะเป็นAW Asimov กับ Set Assassin นะครับนี่นะ Set Assassin ก็จะถึง90 กับ 91 นะครับผมไม่รู้ว่าชิ้นไหนถึง90 ชิ้นไหนถึง91 นะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเติมสะสมนะแล้วก็จะมีเซตสั่งทำด้วยนะครับจะมีตั้งแต่กระเป๋าเลยนะครับกระเป๋าสั่งทำ400ฟรีชื่อสีนะครับ70 ช่องน้ำหนัก99แล้วก็หัวตัวสั่งทำนะครับถึง9394นะครับราคาอยู่ที่ 1,200นะครับแล้วก็ฟรีชื่อสี RGB นะครับแล้วก็ในส่วนของปืนนะครับราคาอยู่ที่750จะเป็น snipe damage 390ส่วนถ้าเอาเป็นซองจะ damage 40นะครับก็คูณ8เป็น320นะครับโอเคประมาณนี้เลยนะครับสำหรับรายละเอียดต่างๆในเซิร์ฟโซล่านะครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยในเกมเนี่ยผมก็จะเล่นเป็น เกราะเหล็กล้วนๆเลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่า มันยึดจุดตรงไหนนะครับไม่ได้อ่านรายละเอียดนะครับเพิ่งมารู้ตอนหลังก็ไปได้ไปนัวอยู่แต่ว่าแบบนัวจัดอะคลิปเนี้ยสนุกด้วยผมยิงแบบชิลจัดสลับปืนกลสลับ snipe อะไรโอเคพอละ spoil เยอะไปดูคลิปในเกมกันดีกว่าครับ
One aim. One action. One chance. 1xBet.
มาครับผม โซล่าซาเล่ Why you so cold? Leave me alone. <coughs> นัวๆกันไปเลยนะเกาะเหล็ก ตายหนึ่งคุบ <coughs> ตายอีกหนึ่ง มา แรงทำเลดีอยู่นะตรงนี้ จิ้มมันเลย แต่คือจิ้มไม่โดนเลย ตายหัวทุกเม็ด มาดิโดนหนึ่ง อีกหนึ่งครับยิงทะลุหน้าต่างไอ้เหี้ยเวอร์ คนเติมนี้มันคุยกันนะครับเห็นเปิดไมค์อยู่แต่ อ๋อยิงไม่โดน อีกหนึ่ง <coughs> ต้องระยะไกลต้อง SP นะเนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ มันคุยกันนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ยินเสียงไม่รู้เป็นไร เฮ้ย ทำไรทำไรมาไอ้นี่ทำเป็นมาแวะมาเวียนเหรอ ตายหนึ่ง มา อุ้ย <laughs> Thank you man Thank you อ้าว แม็กหมดแม็กหมดเจน เรียบร้อยโหเกือบแบบไฮไลท์เกือบสวยกว่านี้ละทุกคน <coughs> ปิดบ้านเช็คให้เรียบร้อย โอเค let's go SP66 ดีกว่าครับ ระยะนี้ มันดีจริงๆ VSS แม่งแจ๊ะยังไงไม่รู้ ผมแจ๊ะไม่เป็นด้วยแหละมา โอ้ยตัวเอา โอ้ยซาลาเปาไอเวน มาครับต่อเฮียแต่ถ้าอยากนัวก็ต้องวัยรุ่นแจ๊ะนะครับทุกคน แจ๊ะแบบกระป้าอะ กระเป้านี่ไงกระเป้า แจ๊ะหน่อยแจ๊ะไม่โดนเลย ว้ากู โอ้ย มาเด้ ตาย <laughs> สวยงามมามามา โอ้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 ยนัวดีว่ะผม ชอบนะ ก่อนเหล็กงี้ได้นัวได้อะไรดี ยิงแบบ ชิวๆคือมันนัวดีอะก่อนเหล็กมันต้องนัวทุกคน โอ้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  นัวไปก็ไม่ดีนะ โอ้โอ้โอ้ ใจเย็นจ้า ใจเย็นครับ ไป โอ้ชิบหายดิ ชิบหายเลยอย่างงี้โอ้ มาต่อ แฟนผมน่ารักจังเลยครับ <coughs> เจอแบบนี้ก็ IMI เลยดิครับมา โอ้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  ชีวิต ตายมาดิ Last man standing จัดอะกูอะผู้รอดชีวิตคนสุดท้าย สุดท้ายแล้ว กูจะไปจากตรงนี้ยังไง ตายหัวทุกเมชอะ ตายเฮีย <coughs> เซิร์ฟมันกระตุกเลยนะมันปิงวะ Don't know I don't know มาดิ กูจะอยู่ตรงนี้ได้อีกนานสักเท่าไหร่วะเนี่ย <coughs> ตาย ยิงไอ้พวกสไนอะไรแบบนี้มันก็มันดีนะเนี่ย เฮ้ยแม็กหมด แม็กหมดแล้วโดนเลย ตาย โอ้โหอีกเพียบ ไอ โอ้โห จุดเกิดแม่ง อ๋อเฮีย <coughs> แม่งมันดีนะเว้ยแบบว่าได้นัวเดียว โอ้ย ไอ้เหี้ย อะไรวะโคตรแรง ดีนะนี่ไม่ได้สวนผม โอ้ยใจครับ กล้าไหม ไม่กล้า <laughs> อัดตัว โอ้ยแม็กหมดอีกแล้ว ลืมใส่ ตาย ตายอีก ตายอุ้ยสามหัว อุ้ย เหี้ยใจเย็นนะ มาดิหัวทุกเม็ดไอ้สัตว์ไฮไลท์ เวอร์จัด ตายอุ้ย ไฮไลท์จัด ชิบหาย ตาย เอ้า ไปไหนครับ <coughs> โอ้โอ้ชิบหายชิบหายเลยกูไม่น่าเลยกูคิดอะไรอยู่ มา เรื่อยๆชิว แม่งนัวกันจัด ตาย ตาย นอนไหมเพื่อน <coughs> แม่งนัวกันจัดแม่งซิ่งกันจัด อุ้ย ตาย ยังแม่งซิ่งกันจัดอ่ะบ้าน โอ้ ตาย ตายอีกอุ้ยเฮียมันทำอะไรกันวะโห เฮ้ย โอ้โหโหชิบหายเลย ทุกคน ไอ้เหี้ยมันยึดจุดกันครับเป็นกิจกรรมเว้ยว่าแล้ว ทำไมบ้านนั้นแม่งโลอะไรมันนัวกันขนาดนั้นแล้วเราเล่นแบบ โคตรชิลมาตั้งนาน ขออนุญาตร่วมวงด้วยเลยขออนุญาต ดูดิ นัวปะ อย่ามีใครมาลูดกูนะโอ้ย พูดไม่ทันขาดคำอีกแม่ <coughs> มาครับ Time for นัว Time for นัว ตายใครเนี่ยใจเย็น โอ้ย
Multi-kill.
มาดิเฮียโคตรนัว ตาย โอ้ยเอ๊บ มาดิ ตายอู้ โอ้ไม่ไหว <laughs> รับแรงกระแทกถี่ไป ไอ้เหี้ยมันว่ะขออีกรอบ <coughs> แต่ กูก็เล่นไปเยอะละ นั่นแหละมาตาท้ายมักจะมีแบบว่า อะไรดีๆให้เราเสมอก่อนเราไปทุกคนเชื่อผมเว้ย ขอแค่มีใจ อันแน่วแน่ แล้วก็อย่าโดนนานไงพูดนี่ ไอ อย่าโดนหลอยอย่าโดนหลอยอย่ามาหลอยกูจะถึงแล้วกูจะถึงแล้วอย่า ครับ <coughs> Come on ตายเฮีย ครับ หัวชิบหายดู อีก10 นาทีอะไรวะน่ะเอ้าเขาน่าจะโข่งนานแล้วด้วยนะกูเพิ่งจะเห็นไอ้เหี้ย ไม่รู้อะ กูเพิ่งนัวแล้วเหลือ10 นาทีอย่างงี้ ก็ขอ รวบเลยละกันในศาสตร์มาเด้ ยากหน่อยว่ะกู final boss ไอ้ศาสตร์เน it final boss you know final boss 10 นาทีสุดท้าย โอ้ความตายไล่เรียงมาเป็นฉาก ไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ย โอ้โห final boss ไม่น่าใช่ไปละ เจอกันทุกคนสนุกอยู่นะครับนัว